ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับนั่นก็คือ ส่วนลดจะชนะทุกอย่าง เพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้การแข่งขันทางการตลาดเนี่ยเราไม่ใช่แข่งกันเองแม้แต่ร้านค้าสินค้าเดียวกันก็มีการแข่งขันกันเองเรื่องราคาแล้วทั้งส่วนลดแล้วแต่สิ่งที่ตามมาก็คือมีออนไลน์ การนำสินค้าออนไลน์จากผู้นำเข้าอิสระ นะครับจากคนขายเองที่นำเข้ากันมาเอง กับการขายราคาที่ตัดกันเอง นะหลายๆส่วน นะครับ ตอนนี้มีผลหมดในปีหน้านะครับส่วนลดปีหน้าถามว่ามีไหมมันมีแน่ครับ มีผลด้วย จะถามว่าแล้วเราจะทำกันยังไง ขึ้นอยู่กับหลายๆส่วนหลายๆปัจจัย การคำนวณวิเคราะห์ในเรื่องของต้นทุนการขายสินค้า1ชิ้น นะครับ อาจจะต้องมีการทำในเรื่องของกำไรต่อชิ้นเนี่ยน้อยลงจากเดิมที่เราเคยขายกันได้อยู่ เพื่อประคับประคองในส่วนของธุรกิจและดึงในส่วนของลูกค้า ให้กลับมาใช้บริการหรือมาซื้อสินค้ากับเราเพิ่มเติม นะครับ โอเคครับมันอาจจะฟังดูเหมือนยากนะกับการที่ ค่าใช้จ่ายในปีหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นแต่ ในเรื่องของยอดขายผลกำไรในการประกอบการจะน้อยลง เนื่องจาก สินค้าที่เราต้องทำราคาลดลง นะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า มันบางทีมันถึงช่วงเวลาที่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการต้องยอมเสียสละ เพื่อให้ธุรกิจตัวเองอยู่รอดเนี่ยมันก็ควรต้องทำ นะครับ เน้นในเรื่องของปริมาณ จำนวน ให้ได้เยอะ ถ้าสินค้ามันสามารถขายได้ในสิ่งตรงนี้ นะครับ คุณก็สามารถที่จะอยู่รอดกับมันได้ นะครับโอเค